สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวลี้ลับนะครับเรื่องราวของความเชื่อนะครับ เรื่องราวที่อยู่เหนือธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องผีตากผ้าอ้อมนะครับหลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับว่า เอ๊ะผีตากผ้าอ้อมคืออะไรทำไมเขาถึงเรียกผีตากผ้าอ้อมนะครับ ผีตากผ้าอ้อมเนี่ยเป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณโบราณนะครับนะมีมานานแล้วแหละ นะครับ ว่ากันว่า เป็นช่วงเวลาโพเพนะครับนะช่วงเวลาตะวันกำลังจะตกดินนะครับช่วงเวลาระหว่าง 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับแสงแดดจะเป็นสีส้มๆนะครับนะ ช่วงพลบค่ำนะครับนะ เชื่อกันว่าเนี่ยคนโบราณเขาเชื่อกันว่าเวลาเนี้ย นะเวลาของผีตากผ้าอ้อมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวระหว่างโลกความเป็นกับความตาย นะครับ นะมันเป็นช่วงเวลาที่ จะค่ำก็ไม่ค่ำจะ สว่างก็ไม่สว่างนะเขาเรียกว่าช่วงโพเพนะครับ แสงแดดเนี่ยจะออกเป็นสีส้มๆนะครับ นะ ในความเชื่อของคนโบราณเนี่ยเชื่อว่า เวลาถ้าหากใครเนี่ยนะครับนอนเวลาเนี้ยเวลา ที่ผีตากผ้าอ้อมเนี่ยหรือว่าเวลา โพเพเนี่ยนะครับ นะจะรู้สึกเหมือนถูกผีอำ จะรู้สึกสลึมสลือเวลาตื่นขึ้นมานะเพราะว่าคุณนอนในช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่าง กลางวันกับกลางคืนนะครับ นะคุณนอนตอนกลางวันเนี่ยร่างกายมันรู้สึกว่าคุณนอนตอนกลางวันแต่คุณตื่นมาอีกทีมันเป็นกลางคืนแล้วนะถ้าใครนอนช่วงเวลาเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเพลีย นะครับหรือบางคนถึงขนาดรู้สึกว่าเหมือนถูกผีอำเหมือนถูกผีนอนทับ นะเหมือนถูกผีนั่งบนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือคนที่ช่วงเวลานี้นอน นะครับดังนั้นคนโบราณโบราณเนี่ย นะเขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับอย่างเช่นลูกบุตรหลานนอนนะมีลูกมีหลานนอนมี คนในบ้านนอนอย่างเงี้ยนะพอถึงใกล้ช่วงพลบค่ำนะหรือว่าช่วงเวลา 16 ถึง 18 นาฬิกาเนี่ยเขาก็จะปลุกให้ตื่นนะครับเขาจะไม่ให้ไปตื่นช่วง มืดนะแบบว่าเลยหัวค่ำไปแล้วไปตื่น 4-5 ทุ่ม 3-4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือลักษณะของผีตากผ้าอ้อมนะครับเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกัน มีความเชื่อว่านะครับ ถ้าเป็นโลกของคนธรรมดาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะครับแม่ลูกอ่อนเนี่ยก็จะมา ซักเสื้อผ้าตากนะมาซักเสื้อผ้าตากเอาผ้าอ้อมมาตาก นะ ในโลกของวิญญาณโลกของภูตผี ก็เหมือนกันนะครับ พอเริ่มเข้าสู่ รัตติกาลเริ่มเข้าสู่ กลางคืนเนี่ยนะ ก็คงจะเหมือนกับกลางวันก็คือแบบเช้าๆมาก็คงเอาผ้าอ้อมมาตากเอาเสื้อผ้ามาตากนะ พอไปสู่โลกของวิญญาณเนี่ยก็ลักษณะเดียวกัน ก็คือเช้าๆมาก็คงมีคนออกมาตากผ้านะเขาเลยเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมนะ แต่มันแฝงไว้ด้วยกุศโลบายนะครับมันเรื่องนี้มันมีหลักของวิทยาศาสตร์เข้ามาปนนิดนึงก็คือว่า โดยธรรมชาติเนี่ยของมนุษย์เนี่ยจะนอนพักผ่อนตอนกลางคืนใช่ไหม ถ้าเรานอนพักผ่อนตอนกลางวันอย่างเช่น 9 โมง บ่าย 3บ่าย 3ถ้าเรานอนจนไปถึงแบบ 4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยนะเรานอนจนเลยช่วงเวลาของผีตากผ้าอ้อมไปหรือว่าช่วงเวลาหัวค่ำจนไปถึง 4-5 ทุ่มเราตื่นมา 4-5 ทุ่มเนี่ย เราก็จะไม่นอนจะไม่ค่อยหลับแล้วนะครับนอนจะไม่ค่อยหลับแล้วในเวลา กลางคืนนะ หลังจากตื่นมา 4-5 ทุ่มอาบน้ำกินข้าวเรานอนไม่ค่อยหลับแล้วไปหลับอีกทีก็อาจจะเป็นตี 3 ตี 4ทีเนี้ยร่างกายเนี่ย มันผิดธรรมชาติมันผิดธรรมชาติพักผ่อนแบบผิดธรรมชาติดังนั้น คนที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะหรือว่านอนแบบคาบเกี่ยวอย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะปรับสมดุลไม่ได้นะครับร่างกายจะปรับสมดุลไม่ได้ก็จะป่วยบ่อย นะครับ คนโบราณเนี่ยเขาก็เลยพยายามบอกว่าเฮ้ยถ้านอนอ่ะนอนได้ตอนบ่ายตอนอะไรเงี้ยแต่พอถึงหัวค่ำเนี่ยเขาก็จะปลุกลูกปลุกหลานปลุกคนในบ้านเนี่ยที่นอนไม่ให้นอนเขาจะตื่นได้แล้วเฮ้ยช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมนะตื่นได้แล้วพบค่ำแล้วหัวค่ำแล้วนะคือถ้านอนต่อเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราไปตื่นอีกทีก็ 3-4 ทุ่มอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ ร่างกายเราเนี่ยปรับตัวไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้นะ พอเรานอนแบบนี้บ่อยๆเนี่ย ร่างกายเราก็จะอ่อนแอนะครับมันก็จะเกิดอาการป่วย นะ ดังนั้นเขาก็จึงหลีกเลี่ยงการนอนในช่วงเวลานี้นะของผีตากผ้าอ้อมนะเขาก็เรียก นะครับแสงอ่อนๆที่ ในยามพบค่ำเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวของ โลกคนเป็นคนตายนะครับใช้ใน เวลาเราเขาเผาศพนะเผาศพนะหรือว่า ทำพิธีเกี่ยวกับ แบบ เอาผีออกไปป่าช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะ ใช้ช่วงเวลานี้นะครับใช้ช่วงเวลานี้สักบ่าย 2บ่าย 3นะครับเลยจนไปถึงช่วงเวลา4 โมงเย็น5 โมงเนี่ยเขาก็จะเริ่มเผาศพกันนะส่วนมากเขาก็จะเผาตอนประมาณ4 โมงเย็น5 โมงนะช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมมันเป็นช่วงเวลา คาบเกี่ยวระหว่างคนเป็นกับคนตายนะความเชื่อก็คือว่าถ้าเป็นโรคคนเป็นเนี่ย เช้าๆมาเราก็ต้องเอาผ้าออกมาตาก ถ้าเป็นโรคคนตายเนี่ย นะ มันเป็น ช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันยังมีแดดอ่อนๆอยู่ นะแต่ในขณะเดียวกันก็คืบคลานไปสู่ความมืดนะถ้าเป็นโลกคนตายก็คงจะลักษณะเดียวกันเขาก็เลยเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมนะครับมันเป็นความเชื่อของคนโบราณโบราณนะหากผิดพลาดประการใดเนี่ย นะ ก็ ขอโทษขออภัยนะไว้ณที่นี้นะครับสำหรับการเล่าเรื่องนะครับ ในครั้งนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากครับผม